สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องเอมมี่ทุกท่านเลยนะคะสวัสดี FC แฟนเพจ YouTube เอมมี่ทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะวันนี้นะอยู่กันอีกแล้วนะคะกับน้องเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เอมมี่อัปเดตนะคะรถเข้าใหม่ 1 คันสภาพสวยงามนะคะคันด้านหน้านี้เลยนะคะเป็น Toyota Yaris 1.2 TRD Sportivo สีเหลืองสวยๆอย่างนี้เลยนะคะเป็นรถสีเดิมโรงงานไมล์ 55,000 กิโลเท่านั้นนะคะคันนี้นะราคา 349,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะใครสนใจนะรีบเลยนะคะนานๆเข้ามาทีนะคันนี้สามารถจัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ได้รถปี 2016 รุ่นท็อปนะคะออปชั่นเต็มเลยนะคันนี้ใครสนใจรีบเลยนะคะจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากไม่ลำบากอย่างที่คิดเอกสารครบอนุมัติรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะสำหรับใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างเลยนะ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่ในแคปชั่นใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะใครสนใจนะห้ามพลาดเลยคลิปนี้นะคะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะกับน้องเอมมี่ค่ะ สำหรับตัวนี้นะตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะนะคะไฟหน้าเป็นของรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะตัวกระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถสีเหลืองค่อนข้างสวยงามมากๆลงตัวสุดๆค่ะ พร้อมโลโก้ TRD Sportivo แท้เดิมโรงงานนะคะ ป้ายทะเบียน 6กไก่บใบไม้ 5619 กรุงเทพมหานครค่ะ ได้ป้ายนี้ใช้งานกันเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกจากโรงงานติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ด้านล่างนะคะ สวยงามมากๆ ได้เป็นชุดแต่ง TRD รอบคันเลยนะคะ ชุดแต่งเดิมๆแท้โรงงานนะคะ พี่ได้คันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ในราคา 349,000 บาท ไมล์ 50,000 กิโลเท่านั้นนะ ใครสนใจคันนี้รีบเลย มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ตรงรุ่น TRD สีดำนะคะ ขอบ 15 ได้ยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะพี่ ยางใหม่แม็กใหม่นะคะ นี่สวยงามสุดๆ ยางยี่ห้อมิชลินปี 2022 ทั้ง 4 เส้นนะคะ ซุ้มล้อสีดำตัดกับตัวรถสีเหลืองค่อนข้างสวยงามสุดๆค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่แก้มด้านข้างของทางตัวรถทั้งสองฝั่งค่ะคันนี้ นะคะ ติดฟิล์มใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ ฟิล์มมียี่ห้อด้วยนะคะ ฟิล์มเนี่ยประมาณ 40-60 รอบคันนะคะ พี่ค่อนข้างกำลังดีเลยนะ ไม่มืดไม่สว่างจนเกินไปนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับทางตัวรถเลยนะคะ พี่สีเหลือง รถเจ้าของเดียวนะคะพี่ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำนะคะเอาช่างผู้ชำนาญการมาตรวจเช็คสภาพรถได้เลยนะคะบอกเลยว่าเดิมทุกจุดแน่นอนไม่มีประวัติชนหนักนะไมล์น้อย 50,000 กว่ากิโลเท่านั้น 349,000 บาท สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ3ก้านนะคะหนังเดิมโรงงานนะคะพี่ นี่เลย สภาพสวยสมบูรณ์กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะแต่พับเป็นระบบแมนนวลอยู่นะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเหลืองนะคะตัว TRD แท้ตรงรุ่นนะคะพี่ นี่ได้เป็นรถอีโก้คาร์นะคะแต่สภาพบอกเลยว่าสวยใหม่เอี่ยมมากๆนะคะสำหรับตัวประตูฝั่งคนขับนะคะเป็นแผงทั้งหมดสีดำเลยนะมีลายตารางสีเหลืองคาดสวยชัดเจนตรงรุ่นนะคะเดิมๆโรงงานจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพร้อมกับตัวกระจกปรับไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะคะกระจกคนขับ1บานปรับออโต้ค่ะ นะคะใครสนใจคันนี้นะรีบเลยนะคะพี่ให้ดูรอยกระดูกงูชัดๆกันนะคะกระดูกงูฝั่งประตูคนขับนี่ค่ะ นะคะกระดูกงูนะคะรอยเม็ดอาร์คชัดเจนครบทุกจุดนะจ๊ะพี่ มาตรวจสอบมาเช็คได้เลยนะคะที่บริษัทเรานะคะมาตรวจสอบได้เลย มาเลือกชมนะคะมาลองยื่นเอกสารได้เลยนะเอกสารยื่นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะอยู่ในละแวกมีนบุรีนะคะหรือกรุงเทพหรือต่างจังหวัดสนใจเข้ามาดูรถรีบเลยนะคะพี่สำหรับตัวนี้นะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าด้านในสักครู่หนึ่ง ปึ๊บนี่แอร์นะคะเป็นแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะแล้วก็ตัวหน้าจอมีหน้าจอเดิมจาก Toyota ให้เรียบร้อยนะคะหน้าจอเนี่ยสัมผัสบลูทูธ FM AUX ได้หมดเลยนะพวกนี้ครบถ้วนมากๆตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะ นะคะเบรกมือ manual อยู่นะคะตัวนี้ นะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ชัดๆนะคะเดี๋ยวเอากุญแจให้ดูสักครู่หนึ่ง นี่ค่ะไมล์ 59,000 กิโลเท่านั้นนะคะ 59,862 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้นะจ๊ะพี่ตรวจสอบประวัติได้เลยนะ คะ คันนี้คุ้มมากๆในราคานี้เลย 349,000 ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวพาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ นี่เลยห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะแฮนด์แบ็ก5ประตูเนาะอีโก้คาร์ขับในกรุงเทพก็ดีออกต่างจังหวัดก็ได้เบาะหนังทั้งหมดนะคะตรงรุ่น TRD มืดหรือเปล่า เดี๋ยวให้ชมฝั่งนู้น นะคะสักครู่หนึ่ง นี่ นะคะเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเหลืองนะคะทำความสะอาดง่ายมากๆเบาะหนัง คุ้มค่าแน่นอนกับราคานี้นะคะ 349,000 บาท ได้รถตัว TRD นะคะรุ่นท็อปเลย ออปชั่นหลากหลาย ออปชั่นเต็มมาก นะคะ ดูตัวรอยน็อตเม็ดอาร์คฝาท้ายกันบ้างดีกว่านะคะนี่เม็ดอาร์ครอยน็อตฝาท้ายนะน็อตไม่เคยขยับเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุด นะคะพี่สีเหลืองเดิมโรงงานนะคะตรวจสอบเล่มได้เลยนะเครื่องเดิมโครงสร้างเดิมหมดตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะเราให้ลูกค้าเนี่ยเอาตัวสำเนารถนะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อตัดแต่งจมน้ำกับสีกอไม้นะรับประกันได้เลยนะจ๊ะพี่ ตัวไฟท้ายนะคะนี่ ไฟเบรกเป็น LED นะคะตัวไฟท้าย LED ค่ะไฟเบรกหลอดธรรมดานะคะ โลโก้ยาริสนะคะ TRD โลโก้โครเมียมแท้นะคะพี่ไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะกันแดดกันฝนค่ะนะคะแล้วก็มีตัวกล้องถอยเดิมจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะ กันชนทั้งหมดนะคะพวกสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีเหลืองสวยงามมากๆจริงๆคันนี้นะคะในราคานี้เลย 349,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะประวัติเครดิตดีนะจัดเต็มไม่ต้องเช็คกันออกรถได้เลยค่ะนะฟรีดาวน์ได้เลยสวยๆเลยคันนี้ นะคะโอนจองล็อกรถเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศค่ะคันนี้นะคะใช้เป็นน้ำมันเบนซินนะคะรองรับ E20 เรียบร้อย E20 91 95 E85 ได้หมดเลยนะคะพี่ ตัวยางนะคะเป็นยาง ของตัวปี 2022 นะคะยางมิชลินทั้ง 4 เส้นเลยนะคะได้ยางใหม่ใช้งานยาวๆค่ะซุ้มล้อด้านในนะคะพ่นกันสนิมมาเรียบร้อยนะคะพี่ สภาพสวยงามไม่มีสนิมนะคะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปอ่ะใช้งานยาวๆเลยค่ะพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะเรื่อง ซ่อมใช้ไปซ่อมไปไม่มีแน่นอนไมล์ 59,000 กิโลเท่านั้นนะคะรถปี 16 รถคันนี้ใช้งานมา 7 ปีค่ะนะคะไมล์วิ่ง 59,000 กิโลไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบประวัติได้เลยนะคะพี่ สำหรับใครสนใจคันนี้นะรีบเลยนะมีคันเดียวเท่านั้นสำหรับตัว Toyota Yaris 1.2 TRD ปี 2016 คันนี้สีเหลืองค่ะ ดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะดูน็อตฝากระโปรงก่อนเลยอันดับแรกน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับค่ะน็อตสภาพเดิมๆโรงงานมากๆนะคะ นี่ น็อตไม่เคยขยับ นะคะรอยน็อตเรียงสวยชัดเจนไม่มีรอยเบี้ยวน็อตตัวเบ้าโช้คนะคะพี่ด้านใน นะคะสติกเกอร์ตามมก.
นะคะตัวคานหน้า นะคะสวยๆอย่างนี้เลยแต้มสีโรงงานเดิมๆครบทุกจุดนะคะพี่ สีสวยมากๆจริงๆสีเหลือง แบตเตอรี่ใหม่นะคะด้านในตัวเครื่อง นะคะสภาพสวยชัดเจนนะคะเครื่องไม่เคยมีการพังไม่เคยมีการเปลี่ยนสตาร์ทติดง่ายไม่พ่นน้ำมันเครื่องค่ะนะคะตัวแต้มสีโรงงาน ครบทุกจุดเลย ฝากระโปรงนะคะสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังต่างๆนะคะตามมอกตาปั๊มโตโยต้าค่ะ นะคะแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนนะคะนี่สภาพสวยงามมากๆไม่เคยจมน้ำแน่นอน 100% ค่ะนะคะตัวฝากระโปรงหน้านี่ เม็ดอาร์คเรียงสวยมากๆนะรอยซีลเดิมๆโรงงานค่ะนะคะ มาชมรถตัวจริงมาเลือกชมได้เลยนะคะที่เพจของเรานะคะตัว ดู ให้ดูชัดๆใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ห้องเครื่องด้านในไม่ขึ้นสนิมนะคะไม่เคยชนหนักแน่นอนค่ะพี่จ๋าอยู่ละแวกนี้นะคะมาลองขับมาเลือกชมรถได้เลยนะที่เพชรยนต์ของเรา นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะสำหรับรถคันนี้นะ Toyota Yaris 1.2 TRD Sportivo สีเหลืองปี 16 นะคะไมล์ 59,000 กิโลเท่านั้นนะคะกับราคาตั้งขายเพียง 349,000 บาทออกรถฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 บาทเท่านั้นต่อเดือนนะคะสำหรับใครสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ 096 725 2736 นะคะเบอร์เอมมี่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างในแคปชั่นเรียบร้อยนะคะ add ไลน์ก็ได้นะคะเบอร์เอมมี่นะ add ไลน์เบอร์โทรนะคะ add ไลน์มาขอเป็นเพื่อนนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนเอกสารการจัดไฟแนนซ์ได้เลยค่ะพี่นะคะ โทรมาได้เลย นะคะสำหรับใครสนใจคันนี้นะโอนจองล็อกรถเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดนะคะเอกสารครบอนุมัติรับรถได้เลยนะคะลูกค้าต่างจังหวัดไม่สะดวกมารับรถนะคะเรามีบริการส่งรถสไลด์ฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศนะคะรถสไลด์เนี่ยนะคะเราส่ง ถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนค่ะพี่นะคะใครสนใจคันนี้รีบเลยนะจ๊ะ โอเคก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยว คลิปอื่นๆถัดไปนะคะเอมมี่จะรีวิวเรื่องอะไรนะคะติดตามชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ